ธงคำตอบ เนติบัณฑิต สมัยที่ ห้าสิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง การที่นายสมโชคซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งหนึ่ง มาจากนายทองดีนั้น แม้เดิมนายทองดีเจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งหนึ่ง จะมีสิทธิ์ใช้ทางในที่ดินโฉนด หนึ่งสอง ของนายมีในฐานะทางจำเป็นได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามสี่เก้า ก็ตาม นายสมโชคผู้รับโอนที่ดินดังกล่าว หาได้สิทธิ์ในทางเดิน นั้นมาด้วยอย่างภาระจำยอมไม่ เพราะทางจำเป็นมิใช่สิทธิ์ที่ติดกับที่ดินที่จะโอนไปพร้อมกับที่ดินด้วย ทางจำเป็นเกิดขึ้น และมีอยู่ตามความจำเป็น เมื่อโฉนดที่ดินเลขที่ หนึ่งหนึ่ง ของนายสมโชค ซื้อมามีทางออกสู่สาธารณะโดยผ่านที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์ ของนายสมโชค ซึ่งอยู่ติดกันได้อยู่แล้ว นายสมโชคจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทางเดินผ่านที่โฉนดเลขที่ หนึ่งสอง ของนาย ทองดี ที่เคยใช้อีกต่อไป ดังนั้นนายสมโชคจึงฟ้องบังคับให้นายมีเปิดทางดังกล่าวเป็นทางจำเป็นไม่ได้ ประเด็นที่สอง ส่วนกรณีต้นมะม่วงตามปกติจะมีอายุยืนยาวกว่า สาม ปี จึงเป็นไม้ยืนต้น แม้ต้นมะม่วงที่ ขึ้นอยู่ในที่ดินของนายสมโชค ซึ่งซื้อมาจากนายทองดีจะมีอายุเพียง สอง ปี ก็ถือเป็นไม้ยืนต้น เพราะดูที่ประเภทไม้ ดังนั้นต้นมะม่วงจึงเป็นส่วนควบของที่ดินแปลงที่นายสมโชคซื้อมาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่ห้า วรรคหนึ่ง เมื่อนายสมโชคเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ จึงเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในต้นมะม่วงด้วยตามมาตรา หนึ่งสี่สี่ วรรคสอง ถึงแม้ต้นมะม่วงนั้นจะงอกมาจากเม็ดมะม่วงที่ตกมาจากต้นมะม่วงของนายมีก็ตาม